เริ่มหายแล้วเนาะ เริ่มหายแล้ว มาดูศาลากันตอนนี้ เหล็กใช้จำนวนเยอะเลยเนาะ
ร้านแก้บ่ครับตอนนี้ ทั้งเทิงนี่ที่เอาขึ้นครบแล้ว
แม่นเขาจะขึ้นแป
แก้บ่ครับ
แล้วก็สิมุงว่าซั่น มุง ข้างหน้าบ่ทันได้ขึ้นเพราะว่ามันสิปิดจั่วบ่ได้ ในการอยู่
ครับ
ฝีมือ
ถึงยองงาม
เป๊ะอยู่
เสียอย่างเดียว <laughs> ขยายออกได้นี่ยอดเลย
มันน้อยเนาะ
แม่นครับ ช่วงที่มันใหญ่อยู่ด้วยครับข้างขาวครับ
เจริญพรคุณหมอเนาะ คุณหมอหนึ่ง ข้างบนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็ วางแป มุงเนาะมุงสันไทยก่อน มุงสันไทยเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะให้ช่าง ให้ เจ้าของร้านสันไทยมาคำนวณ ว่าจะหมดกี่แผ่นเนาะ จะได้สั่งเลย ด้านหน้านี้คงปิดตรงนี้ก่อนเนาะ ปิดหน้าจั่วก่อน แล้วค่อย ปิดดั้งเนาะปิดดั้งที่แหลมๆขึ้นไปปิดก่อนถึงจะทำด้านนี้ได้ เพราะว่าถ้าเราตั้งเหล็กเลยมันจะตั้ง นั่งร้านไม่ได้ คงอีกประมาณ ภายในอาทิตย์นี้แหละเนาะน่าจะได้มุงนะ ดูจากหน้างานภายในอาทิตย์นี้ ขึ้นแปรก็ประมาณวันหนึ่ง น่าจะไม่นาน ดูแลเห็นทางเสร็จแล้ว มุงก็ประมาณ มุงหลังคาก็ประมาณอยู่2 วัน 2 วัน 2 วันน่าจะเสร็จ มุงหลังคามันไม่ยากเนาะ ไม่ยากนะแต่ว่ามัน ก็ ขึ้นไปสูงหน่อย มุงหลังคาไม่นานหรอก 2-3 วันก็เสร็จแล้วมุงหลังคา เสร็จแล้วเราก็จะทำต่อเนื่องเลย ให้ช่างก่ออิฐ ยกขึ้นระดับหนึ่ง ยกขึ้นอิฐสองก้อน อิฐสองก้อนนะยกต่างระดับอิฐสองก้อน แล้วก็ ด้านข้างก็ยกขึ้นมาสรุปแล้วก็จะเป็นก้อนเดียวนั่นแหละแต่ว่าด้านข้างก็จะยกขึ้นอีกก้อนหนึ่ง แล้วก็เอาดินเข้าเต็ม ด้านข้างมันจะมีรอบนอกอีกนะ แล้วมันก็จะสมส่วนดูใหญ่เลย ถ้ามีรอบนอก
เอาลูกกิ้งแล่น มันช่องมันน้อยหลายก็เอาสเกลมาขีดเอา
แต่ก่อนก็คงจะไม่แพงหลังเท่านี้ ทุกวันนี้เหล็กมันเยอะนู่นนะใส่เหล็กดูสิ น่าจะเป็น100-200 เส้นมันนะ200 เส้น ใช้เหล็กเยอะ มันก็เลยใช้งบประมาณเยอะทุกวันนี้ แต่ก่อนกุฏิหลังหนึ่ง 30,000 20,000 30,000ก็เสร็จแล้ว ทุกวันนี้ต้องหลักห้าขึ้นนะ 50,000 60,000 70,000นะ ถึงจะได้หลังหนึ่งหลังเล็กๆด้วยซ้ำไป แต่ทุกวันนี้มันเหล็กมันแพง ใครที่มาทำบ้านช่วงนี้ก็ทำใจหน่อย <laughs> แต่ก่อนในเหล็กมันจะไม่แพงเหล็กมันจะเส้นละ300ทุกวันนี้มันขึ้นเท่าตัวเนาะ ขึ้นเท่าตัวก็400 500นั่นแหละเนาะ500เกือบ600เหล็กสีที่อาตมาสั่งมา600กว่าบาท เหล็กต้องวิ่ง มันแพงเนาะมันก็เลย ได้หลังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ไปไล่ดูงบประมาณเมื่อวานนี้ งบประมาณในการทำเมื่อวานนี้ก็1,200,000 1,200,000นี่เสร็จหมดเลย 1,200,000 บาท นะไม่ใช่1 ล้านนะแต่มากี่ ไปคำนวณดูโอ้ยมันหมดล้าน แต่ว่าไม่ถึง1,200,000เต็มที่เท่าไหร่หรอก มันจะ1,100,000ประมาณ 7-8 หมื่นนี่แหละ ประมาณนี้ แต่เราก็ตีไว้1,200,000เลย ไปไล่ดูค่า พื้น ค่าช่างค่ากระเบื้องค่าปูน เทพื้นแล้วก็กระเบื้องแล้วก็ปูนแล้วก็ค่าช่างนี่200,000 บาท ปูนมันก็จะหมดทั้งหมดนะ แต่รอบในนะยังไม่รวมรอบนอกนะปูนนี่ก็จะหมดอยู่ประมาณ300กว่าคิว ที่ไม่ใช่ เท่าไหร่32 คิว ประมาณสัก35คิวแหละ ค่าปูนนะ35คิวก็คิวละประมาณ 2,000 บาท ก็คูณ35ไปเลย ก็คงหมดเยอะอยู่ แต่นี้ช่างก็เร่งมือทำแล้ว เนาะ เขาก็ทำเรื่อยๆเนาะคนก็ไม่เยอะ มันมีช่างอีก 2-3 คนที่เขากลัวความสูง พอขึ้นที่สูงแล้วเขาก็ไม่มาทำงานนั่นก็มี4 คน3 คน 4 คน ที่เขากำลังทำ แม่ระดาเนาะโยม ชนระดาแม่ระดา มาดูช่างแม่วันนี้บ่ายๆ มาดูช่าง ดูงานเนาะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เขากำลังทำ อะไรนะ ที่มันเป็น <laughs> เขาเรียกอะไรไม่รู้ ที่มันเป็นงอๆแหลมๆเป็นแผ่นเหล็ก เอาแผ่นเหล็กทำเนาะแล้วก็ทาสีเอา ท่านใดอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมทันนะ ยังร่วมทันอยู่เนาะยังขาดปัจจัยอีกจำนวนหนึ่ง 2-3 แสนนี่แหละ ยังร่วมทัน พระอาจารย์มีจัดสร้างพระพุทธรูปด้วยไหม สั่งไปแล้วมีเจ้าภาพอยู่เนาะ มีเจ้าภาพแล้วเนาะ แต่ว่าเราไปดูพระหินแล้วกลัวเขาแกะไม่เหมือนนะ กลัวเขาแกะไม่เหมือนเรามีแบบอยู่เด้คุณหมอ มีแบบ ไปหาแบบได้แล้วเราต้องการอยากได้มัน อยากได้มันเหมือนแบบนะ เวลาเราไปสั่งพระแกะหินมันจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ถ้าเราเป็นพระพุทธรูปทั่วๆไปนี่ก็สวยอยู่พระหิน แต่ถ้าจะเป็น อยากให้เขาทำเหมือนแบบที่เราต้องการเนี่ยมันก็ คงยากนะ มันก็คงยากที่จะเหมือน <laughs> แต่คล้ายๆนะ เราก็เลยไม่อันนี้เท่าไหร่ต่อไปดูผ้าหยกก็แพง 400,000 นู่น <laughs> ว่าจะเอาผ้าหยก โอ้ยเอาไปสร้างศาลาดีกว่าเนาะซื้อผ้าหยก ก็เลยแพงก็เลยว่า ราคามันสูง แต่ถ้าคนอยากได้มันก็ไม่แพงหรอกว่าเราก็คิดว่า มันก็ไม่ได้ จำเป็นอะไรมากมาย พระพุทธรูป แค่มาตั้งไว้เป็นสัญลักษณ์ ก็โอเคแล้วอย่างนี้เนาะ ถ้าจะทำให้มันอย่างรู้มันก็ต้อง พระหยกนู่นแหละเนาะ พระหยกนี่เป็นเนื้อชั้นดีที่สุดแหละสำหรับพระพุทธรูป แล้วก็ราคาสูงหน่อยหยกพม่า แต่อันนี้ก็ ไปเลือกมาไม่เอาหรอกแพง <laughs> ราคาสูง เราก็มีงบแค่100,000แล้วเราก็เลยไม่เอาเลย ไปเอาผ้าปั้นดีกว่าผ้าปั้น หล่อ ผ้าปั้นหล่อเอา ให้เขาปั้นมา แล้วก็ดูก่อน ดูเช็คก่อนได้เวลาเขาปั้นใช่ไหมถ้ามันไม่เหมือนก็ยังให้เขาต้องทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทำจนมันเหมือนนู่นแหละ ถึงจะหล่อออกมาได้ เนี่ยถ้าเราอยากทำให้มันเหมือนแบบต้องไปปั้นเอา ปั้นปั้นปั้นแล้วก็ทำแม่พิมพ์ก่อน ถ้าแม่พิมพ์ยังไม่ผ่านก็คือยังไม่หล่ออย่างเงี้ยนะ ถ้าผ่านแล้ว เราค่อยเอาอย่างเงี้ยก็ค่อยอนุมัติให้เขาหล่อได้เลยอย่างเงี้ย ตอนแรกว่าจะเอาหินนั่นแหละหินมันราคามันไม่แพงเลยเนี่ยไม่แพงได้หิน เขาว่าหน้าตัก70 เซน เท่าคนน่ะนะ70,000 บาท ตอนแรกว่าจะเอาหินนั่นแหละพอเราทักไปแล้วเงียบอย่างเงี้ยเงียบ เรากำลังว่าจะตกลงตอนถามไม่เงียบนะ แต่พอจะเอาจริงๆพอจะตกลงเอาจริงๆก็ เงียบไปเป็นวันเราก็เลยตัดสินใจเอาเจ้าใหม่เลย อย่างเงี้ย ก็เลยสรุปได้แล้วเนาะได้แล้วแต่ก็ ไม่รู้จะยังไงเนาะแต่ว่าก็พอได้เป็นสัญลักษณ์แหละ แถวด่านโกเรียนจะมี ร้านแกะสลัก รู้จักพอรู้จักอยู่เจ้าของร้านเนาะ จริงๆญาติก็มีแต่ว่าไม่กล้าปล่อยงานให้เขากลัวเขาทำไม่สวย <laughs> ญาติที่เป็นช่างแกะสลักหินอยู่กาฬสินธุ์ก็มี แต่ไม่กล้าปล่อยงาน เพราะว่า กลัวเขาทำไม่สวยก็เลยไม่ปล่อย แต่ก็ได้แบบแล้วเดี๋ยวจะโพสแบบโชว์อยู่ไปก๊อปมาไม่รู้ว่ามันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าภาพเขาเนาะ เราไปก๊อปมาใน TikTok <laughs> ก็เลยกึ่งๆจะโพสโชว์ให้โยมได้เห็นหรือไม่โพสดีกลัวมันกลัวเดี๋ยวเขาจะว่าไปแอบเอาภาพเขาอีก <laughs> เพราะเราเห็นเนาะ เราเห็นใน TikTok เราก็เลยแคปไว้ พอแคปเราก็เลยเห็นโอ้สวยดีว่ะองค์นี้เดี๋ยวจะโพสให้ดูนะ ถ้ามีคนมาทักท้วงก็ค่อยลบเนาะ เดี๋ยวจะโพสให้ดู แบบพระพุทธแบบพระประธาน จะโพสให้ดู สวยนะ ดูแล้ว ยังสะกดเข้าไปในจิตปุ๊บเลยนะโอ้พระองค์นี้ใช่แล้วอย่างเงี้ยนะใช่เลยอย่างเงี้ย <laughs> สวยสวย เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะโพสให้ดู แต่ว่าเขาจะทำเหมือนไม่เหมือนก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ ที่แรกว่าจะเอาเนื้อหินนั่นแหละชอบใจจริงก็ชอบหินชอบหยก แต่ทีนี้เนื่องจากงบเรา มันไม่พอพระหยกเนาะ แต่ศาลานี่ก็ยังไม่พอเลยจะไปเอาพระหยก <laughs> เราก็เลยอยากทำให้มันเสร็จเป็นเรื่องๆไปเนาะการทำอะไรแต่ว่าพระก็มีเจ้าภาพหลักแล้วที่จริงก็ยังไม่ได้คิดเรื่องพระนะแต่ว่า แม่เบญจรัตน์เนี่ยเป็นเจ้าภาพมา100,000 บาทว่างั้นเรื่องพระ เราก็เลยเอาเดี๋ยวจะหาให้ แต่ที่จริงยังไม่คิดเรื่องพระพุทธรูปเลยนะจะทำศาลาให้มันเสร็จก่อนค่อยมาตั้งทีหลังก็ได้ อยากทำให้มันเสร็จเป็นส่วนๆไป แต่ศาลานี่ก็คงไม่นานหรอกถ้าช่างว่างต่ออย่างต่อเนื่องนะ ก็คงไม่ออกพรรษาหรอกมั้ง น่าจะ2 เดือนกว่าๆนี่แหละ2 เดือนครึ่งนี่แหละ จะทำให้มันเสร็จประมาณ2 เดือนครึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จไหม ใช่ใช่คล้ายๆกันคุณหมอคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นปางสมาธิปางตรัสรู้ ปางตรัสรู้สวยงามนะ ดูแล้วอู้ย สวยงาม แต่เป็นปางตรัสรู้หน้าท่านยังหนุ่มอยู่ <laughs> แต่วันตรัสรู้นั่นแหละ หน้าท่านยังหนุ่มๆอยู่ ตอนนี้มันก็ยังใช้งบอีกเยอะเนาะในการสร้างศาลาเราก็เลยเอาพอเอาได้เอา ทำพอทำได้พระพุทธรูป ในงบ100,000นั่นแหละ ในงบ100,000 บาท ก็ไม่ฝืนนะไม่ฝืน เพราะว่าศาลามันยังไม่เสร็จเลย แต่ที่จริงถ้าจะบอกบุญก็คงได้อยู่นะถ้าพระหยก แต่ที่จริงเราก็ต้องการให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไปเนาะ เอาผ้าอะไรก็ได้หรอกเนาะว่าแต่มันเหมือนแบบที่เราต้องการ <laughs> ขอแค่เหมือนแบบที่เราต้องการ แล้วทำมาจากเราก็ จะเอามาติดอยู่ด้านตรงนี้นะตรง ดั้ง ตรงดั้งสามเหลี่ยม ทำมาจากไม้สั่งแล้ว 15,000 บาท โอ้ยสวยงามมากทำมาจาก ไม้แกะ เป็นไม้แกะเครื่อง เขาใช้เครื่องแกะทุกวันนี้เนาะ ถ้าเป็นคนแกะนะโอ้แพงอยู่ดิทำมาจาก ถ้าเป็นคนแกะคง 4-5 หมื่นนี่แหละสิ อันนี้เขาใช้เครื่องแกะ ก็เลยจะมาใส่ข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปธรรมจักร ปางที่สั่งคือปางตรัสรู้ ปางตรัสรู้เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูเนาะไลฟ์สดจบนี่แหละ เดี๋ยวจะโพสต์ให้ดู ปางตรัสรู้นะ แต่เนื้ออะไรก็เอาขอแค่มันเป็นปางนี้ <laughs> เราว่าเนื้ออะไรก็เอาขอแค่ได้แบบนี้นะไม่รู้มันจะออกมาเหมือนหรือเปล่าแต่ก็ย้ำช่างไปอยู่ ทำให้มันเหมือนได้ก็เลยว่า ถามว่าปางอะไรก็เอา เอ้ยเนื้ออะไรก็เอาแต่ขอแค่ให้มันเหมือนแบบ ตอนแรกว่าจะเอาหินนั่นแหละ หินถูกกว่าด้วยซ้ำไป หิน 70,000 เอง แต่กลัวเขาแกะไม่เหมือนนะหน้าไม่เหมือน เพราะดูแล้วลักษณะของการแกะช่างแกะหินเขาจะแกะหน้าคล้ายๆกัน พระพุทธรูปมันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันอยู่ วันนี้ก็มาอัปเดต ศาลาให้ดูเนาะ อีกไม่กี่วันก็จะได้มุงแล้ว ก็จะได้มุง หลังคา สันไทยเนาะ สันไทยสีขาว ท่านใดอยากร่วมบุญก็ยังสามารถร่วมได้เด้อ โครงหลังคา ใกล้ได้มุงแล้วค่ะใกล้แล้วเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ววันนี้ก็ทำได้20 กว่าวันแล้ว21 วันเนาะ น่าจะ21 22 วันนี่แหละตั้งแต่วันที่ เริ่มบอกบุญบ่วะ ตั้งแต่วันที่เริ่มบอกบุญ <laughs> อันนี้น่าจะ10 กว่าวันเนี่ยทำเนี่ย น่าจะ10 กว่าวันนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ 10 กว่าวันแล้ว แต่ว่าบอกบุญ เริ่มคิดโครงการได้ก็วันที่25เดือนที่แล้วเนาะ คิดว่าจะสร้างแล้ววันต่อไปก็ บอกเลยนะ ก็ได้แค่นี้ก็เร็วด้วยนะ เร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีอยู่ช่างก็ ตั้งแต่วันถมดินมาก็20 วันเอง ถมดินน่าจะเป็นวันที่25 26เนี่ยถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้ ลองจะทำ2 เดือน 2-3 เดือน ให้มันเสร็จนะ จะไม่ให้มันนาน เดี๋ยวมันจะ ไม่ได้ไปทำที่อื่น <laughs> โอ้ยมาทำศาลาอยู่เป็นปี2 ปีนะ มันก็ไม่ไหวเนาะมันนานเกิน เอาวันนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้ โพสต์ภาพให้ดูเนาะ ถ้าเขาติมา ก็จะลบเนาะเพราะว่าอาจกลัวมันมีลิขสิทธิ์ของภาพเนาะ เพราะว่าเราก็ไปก๊อปเอาใน TikTok มาเหมือนกัน <laughs>